โปรแกรม X431 Danger Zone นะครับของ Mitsubishi เวอร์ชัน 35.20 ไม่สามารถรองรับกับรถ Mitsu ได้ เราต้องเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ ไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ ที่ลบซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เลื่อนหา Mitsubishi แล้วก็กด Mark แล้วก็ลบโปรแกรมเวอร์ชัน 35.20 ออก แล้วก็กลับไปที่หน้า อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ไปเลือก เวอร์ชันก่อนนะครับ เป็น 35.10 แล้วก็ ดาวน์โหลดเข้า เราจะดาวน์โหลดเข้าทั้ง ตัวมิตซู ที่เป็นเครื่องสันดาป แล้วก็รถ EV นะครับ พอเราดาวน์โหลดเข้าแล้วก็สามารถเอาไปตรวจเช็คกับรถมิตซูได้เลยนะครับ ลองทำตามขั้นตอน ในวิดีโอดูนะครับ